สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับการสอบของเรากันนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์ 3 เนาะค3101นะครับเดี๋ยวที่จะสอบวันศุกร์นี้เนาะห้อง จะมีห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3ไม่ใช่ห้อง 3 ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 4 ห้อง 5 ห้อง 8 นะครับสอบ 10 โมงถึงเที่ยงครึ่งนะครับแล้วส่วนห้อง 3 สอบตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งเนาะ เที่ยงครึ่งเนาะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายเรื่องของแบบทดสอบคณิตศาสตร์กันนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะส่งลิงก์ไปให้นะครับหน้าตาจะเป็นคล้ายๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้อาจารย์เอามาลองเทสเราดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเข้ามาปุ๊บอันแรกเลยเนี่ยแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับข้างหน้าจะเขียนว่าแบบทดสอบคณิตศาสตร์3นะครับข้อ3101อ๋อตรงนี้ต้องเป็น03เนาะเดี๋ยวอาจารย์ไปแก้นะครับ ต่อมาบอกว่าสำหรับห้อง การลองเทสอันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดเป็นห้อง 4.1 ก็ 4.1 นะครับซึ่งการเข้าได้เนี่ยเราจะต้องยืนยันตัวตนนะครับก็คือจะต้องใช้ Mail in you ของเราเท่านั้นนะครับ ต่อมามาดูคำอธิบายนะครับคำอธิบายนะครับลักษณะข้อสอบเขาบอกว่าข้อสอบมี 44 ข้อนะครับคะแนนเต็ม 44 คะแนนนะครับอนุญาตให้ใช้เครื่องคำนวณได้นะครับก็คือไม่จำกัดเลยนะครับใช้เครื่องคำนวณได้เลยนะครับให้เลย 2 ก็คืออนุญาตให้นักเรียนดูเนื้อหาจากเอกสารประกอบการเรียนได้อันนี้รวมถึงถ้าเราจะดูเนื้อหาในอินเทอร์เน็ตอาจารย์ก็โอเคนะอาจารย์ถือว่าอาจารย์ให้นะครับไม่ว่าอะไรเนาะต่อมาข้อ 3 ให้กรอกชื่อนะครับนามสกุลเลขที่ให้ถูกต้องนะอันนี้สำคัญมากนะครับข้อ 4 หากมีข้อสงสัยให้นักเรียนกรอกไว้ในส่วนท้ายของแบบทดสอบนะครับตรงนี้เดี๋ยวส่วนท้ายเดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อ 5 ครับห้ามกระทำการ ทุจริตนะครับหรือสิ่งใดที่สอบไปถึงว่าการทุจริตนะครับเด็ดขาดเช่นอาจจะเป็นการลอกคำตอบของคนอื่นก็ได้นะครับการให้ผู้อื่นคิดคำตอบแทนตนเหมือนกันนะครับโดยในที่นี้อาจารย์จะคำนึงถึงพยานหลักฐานแล้วก็ข้อร้องเรียนเนาะสมมุติว่าถ้าเกิดอาจารย์รู้สึกว่าเอ้ยมีคนมาร้องเรียน สักคนหนึ่งเนี่ย อาจารย์ก็จะมานั่งดูแล้วว่ามันเพราะอะไรนะมันจริงไหมมันผิดจริงหรือเปล่านะครับหากพิจารณาแล้วมีความผิดจริงเนี่ยจะถูกปรับตกในการสอบครั้งนี้ทันทีแปลว่าจะได้เท่าไหร่จะได้กี่คะแนนก็แล้วแต่ตกทันทีเลยนะครับโดยไม่คิดคะแนนเลยนะครับแล้วก็ ถ้าคะแนนได้เกรดต่ำก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันเนาะ ส่วนการพิจารณาเนี่ยอาจารย์ถือว่าความคิดถ้าเกิดอาจารย์ฟันธงแล้วอันนี้ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับ ข้อ 6 ครับในช่องคำตอบพิมพ์เฉพาะคำตอบเท่านั้นนะครับไม่ต้องแสดงวิธีทำหรือแสดงวิธีคิดนะครับขอแค่คำตอบเท่านั้นนะครับ ข้อ 7 นะครับหากคิดว่าข้อคำถามข้อใดเนี่ยไม่มีคำตอบก็พิมพ์มาตรงๆเลยครับว่าไม่มีคำตอบเนาะกติกาพิเศษครับถ้าเราถ่ายรูปแนบหลักฐานการทดการคิดเลขอะไรของเราเนี่ย ถ้าเรา คิดไว้เนาะคิดข้างนอกคอมเนี่ยเราถ่ายมาด้วยนะครับแล้วก็อัพลงในส่วนที่ 11 เนี่ยอาจารย์จะให้อีกเพิ่มอีก 1% นอกเหนือจากการสอบเลยก็คือให้ไปเลย 1% ไม่ต้องคิดเลยว่าครั้งเนี้ย ยังไม่ได้คิดกันใช่ไหมว่าตรงเนี้ยคิดกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ดูคะแนนที่ได้ออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะไปเวทเปอร์เซ็นต์เนาะ ได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ 1% ได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าถ่ายรูปมาเพราะว่าบางคนเขาคิดอยู่แล้วไงก็แค่ถ่ายที่ตัวเองคิดมาเฉยๆไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้มั้งที่ไม่มีใครคิดเลยแล้วก็อยู่ดีๆได้คำตอบเลยมันคงจะเป็นไปไม่ได้เนาะโอเค แต่ละส่วนของแบบทดสอบมีอะไรบ้างนะครับส่วนแรกก่อนเลยนะครับ ส่วนที่1เป็นคำอธิบายเนี่ยก็คือส่วนนี้แหละครับส่วนที่2ก็จะไล่ไปตามเรื่องครับไล่ไปไล่ไปจนถึงส่วนที่11ก็คือข้อเสนอและสอบถามข้อสงสัยแล้วก็แนบหลักฐานการทดเนี่ยแหละส่วนนี้แหละครับที่เราจะมาแนบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูบ้างนะครับมันเจออะไรบ้างหน้าที่1ชื่อสกุลทดสอบอันนี้ก็ พิมพ์ชื่อเราไปเลยนะครับ มันเป็นห้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องพิมพ์ห้องนะครับ โอเค ยึดจากเลขที่ในห้องเนาะอย่างเช่นอาจจะเลขที่0นะครับเคลื่อนไป1 2 3 4นะครับกดถัดไป นะครับ มันจะค่อยๆไปทีละเรื่องนะอย่างเรื่องแรกก่อนเนี่ย นะครับเรื่องที่1 เป็นคาร์ทีเชียน จงบอกจำนวนสมาชิก เซต2เซตนี้มา cross กัน เขาถามแค่ว่าจำนวนสมาชิกใช่ไหมก็คิดในใจอาจจะเอาตอบ4ก็กดเลขไปเลข4นะครับแล้วก็กดถัดไป นะครับ นั่นแล้วแต่กี่ข้อนะแต่ที่ในตัวอย่างอาจารย์เอามาแค่ข้อเดียวนะครับ เรื่องที่2เนี่ยความสัมพันธ์นะครับ ไอ้ก้อนนี้เซต A เป็นเท่านี้นะครับ R เป็นเท่านี้เป็นความสัมพันธ์ใน A หรือเปล่านะครับตอบไม่ได้เหมือนกันสมมติตอบไม่ได้อะ อื่นๆก็ได้นะครับก็คือไม่มีคำตอบนะเรามั่นใจว่าไม่มีคำตอบก็เขียนไปไม่มี คำตอบนะครับแล้วก็ถัดไป มา นะ จงหาโดเมนของความสัมพันธ์นี้นะครับลองดูซิว่ามันได้อะไรแล้วก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ย มันเป็นจำนวนจริงนี่หว่าแต่มันเป็นเลข2ไม่ได้ใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะพิมพ์ยังไงอ่ะก็พิมพ์ได้หลายแบบจะพิมพ์ตรงๆไปเลยครับ r ลบ เซตของ2ก็ได้นะครับอาจารย์ก็จะดูตรงนี้แหละซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีคีย์ของมันอยู่เนาะว่าต้องพิมพ์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราพิมพ์ออกมาแบบนี้ก็ยังถูกไหมก็ยังถูกเนาะมันจะห่างหน่อยก็ไม่ว่าอะไรเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปปรับคีย์ของอาจารย์นั่นแหละนะครับ แต่เวลาเขียนพิมพ์เป็นสัญลักษณ์เอาเนาะนะครับไม่ใช่เขียนยาวๆนะไม่ค่อยโอเคหรืออีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเราจะพิมพ์เป็นสัญลักษณ์เราต้องใช้ตัวนี้นะตัวนี้นะครับตัวสีฟ้าตรงนี้ insert math ซึ่งมันเป็นส่วนเสริมนะครับ อันนี้ต้องไปโหลดใน Google Chrome เนาะก็คือตัวนี้นะครับ Equation ตัวนี้นะครับนะ e อะไรไม่รู้สักอย่าง io เนี่ยต้องไปโหลดมานะครับจากเว็บ store ของ Chrome นะครับแล้วพอโหลดมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรามาทำอ่ะไอในตรงเนี้ยมันจะมีตัวสีฟ้าขึ้น ถ้าเราไม่โหลดมันจะไม่มีเนาะต้องไปโหลดนะครับ เช่นข้อนี้ถ้าจะพิมพ์ให้มันแบบสวยๆเลยก็กด insert math นะครับมันก็จะมีตัวข้างล่างขึ้นมาแบบนี้นะครับก็กด equation editor เข้าไปนะครับแบบนี้ เราอยากพิมพ์ตัว r ใช่ไหมก็เป็น r นะครับเซตของ r ใหญ่ลบกับเซตของ 2 ก็พิมพ์มันไปเลย นะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ตัวอื่นล่ะมีไหมบอกมีอีกนะก็กดตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีการใช้ root root ก็มีนะครับเนี่ยการใช้ root ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าหาตัวสัญลักษณ์อื่นมีอีกไหมนะ เนี่ยครับมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยมีหมดเลยเลขยกกำลังก็มีถ้าเกิดเราจะพิมพ์เลขยกกำลังเราก็อาจจะพิมพ์ 2 ยกกำลัง a อย่างเงี้ยครับก็พิมพ์ไปได้เนาะ ลองตัวอื่นที่มีอีกไหม absolute ก็มีครับ เนาะเครื่องหมายเป็นสมาชิกก็มีครับเครื่องหมายโดยที่ก็มีครับนะก็ใช้ได้เนี่ยอันนี้ต้องไปลองเล่นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในข้อสอบอาจารย์มีให้พวกเราทำอยู่แล้วเนี่ยเศษส่วนก็มีนะครับแบบนี้ต้องมีให้เราตอบอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปนั่งกดลองเล่นดูนะถ้าเกิดเราไม่กดลองเล่นดูอะทำทีเดียวตอนสอบเลยเนี่ย มีอ้วกเหมือนกันนะครับเนาะถ้าเกิดมันพิมพ์ไม่ได้อะไรเงี้ยฮะโอเคถ้าเกิดพิมพ์เสร็จแล้วนะครับจะแทรกคำตอบลงไปยังไงอ่ะเพราะว่าเราจะต้องตอบของเขาใช่ไหม ก็มี2แบบ 2-3 อย่างเนาะ ตรงนี้ครับคำว่า insert math นะครับก็กดไปกด insert ปึ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เราเลยแบบนี้ครับอาจารย์ก็จะตรวจได้ครับก็กดถัดไป เนี่ยอย่างบางข้อเนี้ยจงหาตัวผกผันความสัมพันธ์อันนี้มันต้องทำใช่ไหมถ้าเกิดมันไม่ทำมันไม่ใช่ไอตัวสีฟ้าเนี่ยมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับตัวผกผันเนาะก็กดไปจึ๊บ นะครับมันก็มีขึ้นมาแล้วไอตัวนี้เราเห็นว่าเป็น r เซตของ x y ใช่ไหมอันนี้มันแล้วแต่เราแล้วว่าเราจะสลับตัวไหนใช่ไหมตัวผกผันความสัมพันธ์อะสลับตัวหน้าก็ได้สลับตัวหลังก็ได้โอเคอาจารย์จะสลับตัวหน้านะครับก็เป็น r เนาะ r inverse ใช่ไหม r inverse พิมพ์ยังไงก็ ไปกดที่ตัวนี้นะครับตัวยกกำลังนะครับแล้วก็พิมพ์ r inverse ไป r inverse เท่ากับ นะครับมองไม่เห็นก็เอาลงก่อน ตัวนี้คู่อันดับ อยากให้มันง่ายก็สลับแค่ตัวหน้าก็ได้ครับ ก็จาก x y ก็เปลี่ยนเป็น yx yx มันมีสมาชิกใช่ไหมแล้วก็ไปหาตัวสมาชิกครับก็กดตัวมแล้วก็กดตัวพายตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์แล้วก็ไปหาสัญลักษณ์ที่มันมี เป็นสมาชิก อะไรนะ สักครู่ หาไม่เจอ นี่ไงเป็นสมาชิกครับแล้วก็มานั่งดูมันเป็นอะไรอ๋อ a cross b ตรงนี้ก็ต้องเป็น b cross a เนาะ ก็เป็น b set b cross a cross a นะครับโดยที่นะเครื่องหมายโดยที่ก็มีนะครับ โดยที่ก็จะเป็นขีดๆนะเราค่อยๆหานะ โดยที่นะครับข้างหลังก็เป็นเหมือนเดิมใช่ไหมก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองก็พิมพ์ไป y เท่ากับ x กำลังสอง กำลังสองนะครับนี่แล้วก็ได้แล้วนะครับหรือ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยได้อะพิมพ์ไม่ค่อยได้ทำไงดีไปกดที่ตัวอื่นก็ได้ครับเนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วยเป็นการเขียนก็สามารถที่จะใช้การเขียนแทนได้นะครับเช่นเราจะใส่สัญลักษณ์ infinity ลงไปใช่ไหมก็เขียนเป็น infinity มันก็มีเห็นไหมสัญลักษณ์ก็ขึ้นมาแล้วเป็น infinity เห็นไหมก็สามารถที่จะใช้การเขียนก็ได้พอเสร็จแล้วปุ๊บเราได้ออกมาแล้วใช่ไหมก็กด insert map นะครับเนี่ยมันก็จะออกมาให้แบบนี้อาจารย์ก็จะตรวจได้ครับหรือข้อนี้จะไม่เขียน I word ก็ได้นะกดถัดไป อันนี้ก็ลองตอบดูนะครับ อาจจะอื่นๆหนึ่งอะ มั่วๆไปนะครับตรงนี้การกำหนดเขาบอกว่าฟังก์ชันหนังรูปนี้ด้วยนะครับก็คือ อาจารย์ยกตัวอย่างข้อนี้ก็คือมันอาจารย์จะมีรูปมาให้ครับพอมีรูปมาให้ปุ๊บอะเราจะต้องเอารูปตรงเนี้ยไปตอบคำถามข้ออื่นนะครับซึ่งอาจารย์ยังไม่บอกว่ามันเป็นอะไรเช่นในนั้นอาจจะถามว่าฟังก์ชันไหนเป็นฟังก์ชันทั่วถึงอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งคิดเนาะว่ามันเป็นฟังก์ชันอะไรเนี่ยถ้าเกิดเอาเมาส์มาจี้ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าภาพนี้ใช้ตอบคำถามข้ออะไรถึงข้ออะไรนะครับก็ต้องมานั่งดู ไม่ใช่แบบนั่งเพลินทำใช้ทุกอันไม่ใช่นะครับมันก็จะต้องมีบอกด้วยว่าตั้งแต่ข้ออะไรถึงข้ออะไรก็ต้องมานั่งดูเนาะ ถัดไปนะครับอันนี้ จะละไว้นะ ครับเนี่ยจงหา fg นะครับ f คูณ g เวลาเราเขียนอันเนี้ยสังเกตเห็นไหมยังไงยังไงก็ต้องพิมพ์ใช่ป่ะเพราะงั้นไม่พิมพ์ก็ไม่ได้เนาะแล้วก็มาปุ๊บf คูณ g ลองเดาๆดไม่รู้ว่า f คูณ g เท่ากับอาจจะเป็น 2x 2x บวก3คูณกับ x บวก1ก็ได้ ไม่รู้อะเดาๆลองดูแล้วก็ insert map ปุ๊บก็เข้าไปเนี่ยก็ได้แล้วครับก็กดถัดไป เนี่ยก็ทำไปนะครับ จนมาถึงใน part สุดท้ายนะครับก็จะมีข้อเสนอแนะและข้อสงสัยถ้าสมมุติว่าเราไปติดตรงไหน สมมติว่า1 2 3 4 1 2 3 4มันติดข้อนั้นอาจารย์พิมพ์โจทย์ผิดหรือเปล่าครับอันนี้ข้อนี้ผิดหรือเปล่าอะไรก็พิมพ์บอกอาจารย์ไว้นะครับเผื่อมันผิดจริงๆเนาะนะครับแล้ว อาจารย์ก็จะยกเลิกให้พวกเราฟรีนั่นแหละพูดง่ายๆถ้าเกิดมันผิดจริงๆนะครับ แล้วอันนี้ข้อ2นี้ก็ฝากตอบให้หน่อยว่าถ้าโควิดมันยังเป็นปัญหาระยะยาวต่อไปเงี้ยเราควรจะวัดผลกันยังไงดีการสอบออนไลน์การวัดที่ชิ้นงานเหรอหรือว่าก็ต้องทำแบบฝึกหัดยังไงนะครับ เพื่อให้ผลออกมาเนี่ยมันตรงกับความสามารถเราที่สุดนะครับอันนี้ไม่มีคะแนนย้ำไว้นะครับไม่มีคะแนนนะครับ อันสุดท้ายนะฮะแนบหลักฐานการคิดการทดนะครับเพิ่มมาอีก 1% ก็อัพมานะครับก็เราถ่ายรูปมาก็แล้วแต่ อาจารย์ก็อาจจะลองอัพ อาจารย์ก็อัพมาเช่นอันนี้อาจารย์ทดสมมติก็อัพ มันอัพได้ถึง10ไฟล์นะครับ10ไฟล์เลยก็สามารถอัพได้เรื่อยๆนะครับก็กดอัพโหลดปุ๊บ มันก็จะอัพโหลดเดียว แล้วก็กดส่ง อ๋ออันนี้จำเป็นนะครับลืมไปสมมติ กดส่ง พอบอกว่าแบบทดสอบเราบันทึกผลแล้วเรียบร้อยครับ ซึ่งไอแบบทดสอบอันเนี้ยนะครับมันอาจารย์ตั้งให้ว่ามันต้องส่งสำเนาไปที่เมลของเราเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะกลับมาดูเนี่ยมันก็จะดูได้เสมอนะครับเดี๋ยวลองดูสิ โอเคนะครับ แล้วคราวนี้ถ้า เรา ตอบไปแล้วตอบไปแล้วเนาะนะครับก็สังเกตเห็นว่ามันจะขึ้นคำว่าคุณตอบไปแล้วอย่างนี้ครับถ้าเกิดมาเปิดใหม่ก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายืนยันการส่งไปแล้วก็คือถือว่าส่งไปแล้วนะครับคุณตอบไปแล้วนะครับคุณกรอกแบบฟอร์มนี้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าโปรดติดต่อเจ้าของแบบฟอร์มหากคิดว่านี่เป็นข้อผิดพลาดอะไรครับเพราะฉะนั้นให้ระวังเนาะไม่ใช่ว่านั่งกดกดกดไปแล้วก็กดส่งแล้วค่อยมาแก้คำตอบอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ให้เนาะเพราะฉะนั้นตอบครั้งเดียวตอบแล้วตอบเลยนะครับแล้วก็ต้องอยู่ในเวลาด้วยนะ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ นี่ก็คือการชี้แจงทั้งหมดเนาะนะครับ แล้วการชี้แจงทั้งหมดนะครับส่วนของอาจารย์อาจารย์ก็จะมาเห็นพวกเรานั่นแหละนะครับเวลาตอบมาแล้วอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะมาเปิดดูตรงนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยข้อมูลของพวกเราเป็นยังไงบ้างตอบอะไรมาบ้างถูกต้องไหมนะครับถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็มาดู เนาะแล้วเมลของเราก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่าได้กี่คะแนนเช่นของอาจารย์เมื่อกี้ที่ทำไปก็0คะแนนไม่ได้สักคะแนนเลยนะครับ จะประกาศคะแนนเมื่อไหร่นะครับก็อยู่ที่อาจารย์แล้วนะครับถ้าอาจารย์กดประกาศคะแนนนะครับ กดประกาศคะแนนอาจารย์ก็จะได้เมลมาหานะครับกดเอากดประกาศคะแนนนะครับเช่น purit แล้วก็กดอีเมลแล้วก็ประกาศคะแนนนะครับ เราก็จะได้อีเมลจากอาจารย์ นะครับว่าอาจารย์ประกาศคะแนนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนมากแล้วถ้าเกิดเสร็จจากเวลาปุ๊บอาจารย์ทำคีย์ไปแล้วไงนะครับพอประกาศคะแนนปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาเช็คได้ว่าข้อไหนเราถูกข้อไหนเราผิดนะครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันถูกมันผิดอย่างไรเนี่ยเราก็จะมาเช็คได้พอเรานั่งเช็คปุ๊บเนี่ยแล้วปรากฏว่าเอ้ยอาจารย์ตรงนี้ ผมทำถูกนี่หนูทำถูกนี่แต่ว่าคีย์ของอาจารย์เฉลยผิดหรือเปล่าอันนี้สามารถมาทักท้วงได้นะครับมันแก้คะแนนได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าผลของเราอ่ะมันส่งมาอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็มาดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของการสอบ วันศุกร์นี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ตั้งใจทำข้อสอบเนาะมันเป็น Open Book ด้วย แล้วก็มันสามารถดูได้หมด ก็หวังว่าทุกคนจะได้คะแนนดีๆกันเนาะขออย่างเดียวครับ อย่าถามกันอย่าลอกกันอย่าเอาไปให้คนอื่นทำให้ เราเอาแค่คำตอบตอบอันนี้ไม่ดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโควิด เราไม่ได้เจอหน้ากันนะเนาะแต่ก็ยังจำเป็นที่ จะต้องพยายามเรียนพยายามศึกษานะ ไม่งั้นเราไม่ไหวนะครับเนาะอ่ะทุกคนสู้ๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ